สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ แปด กันยายน หกหก พบกับผมกิตติพงศ์ที่ปรึกษาของ ไอ วี Global นะครับ ผมมาเชิญชวนเรามาคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับ Geographic ที่อเมริกาพยายามจะสร้างและพันธมิตรทุกคนที่จะให้อยู่ภายใต้อาณัติของอเมริกา ในอดีตนั้น ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาใช่ครับ อเมริกายิ่งใหญ่ แต่ก็ตลอดที่ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่ผ่านมานี้ จีนทั้งรัสเซียก็ได้สร้างอาณาจักรขึ้นมา โดยเฉพาะจีนเติบโตเร็วมากมาเป็นอันดับสองของโลกในเรื่องภาวะเศรษฐกิจ ใช้เวลาตลอด ยี่สิบ ปีพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ ในสิ่งที่อเมริกาไปลงทุน และเขาใช้พัฒนาจนกระทั่งล้ำหน้าได้มีหัวเว่ย ห้าจี จึงทำให้ถูกอเมริกากีดกันตั้งแต่สมัยยุคโดนัลด์ทรัมป์ละ ไม่ให้ส่งและใช้ในเรื่องของคลาวด์ต่างๆ Database ของอเมริกันที่จะให้กับหัวเว่ยทำให้บีบบังคับทั้งยุโรปทั่วที่เป็นพันธมิตรก็ใช้แบบเดียวกัน ไม่รองรับ โมบายหัวเว่ยทั้งนั้น เพราะว่าให้ไม่ให้ข้าราชการหรือหน่วยงานรัฐใช้ขณะเดียวกันนี่คือสิ่งที่ถูกกีดกันมาตลอดตั้งแต่เกือบ ห้า ปีแล้วหัวเว่ยและจีนนั้นก็ได้พัฒนาของตัวเองให้มีคลาวด์และมีทุกอย่างเสริมขึ้นมา จึงได้ปัจจุบันทำสำเร็จแล้ว จึงได้ประกาศเป็น Starship ขึ้นมาใช้ของตัวเองในการโดดเดี่ยว สร้างขึ้นมาไม่ต้องพึ่งพายุโรปทั้งอเมริกาที่ถูกกีดกันการค้าและหนักยิ่งขึ้นในเรื่องของ Social Ad และก็ Chip Ad ที่ทั้งสภาสูงสภาล่างได้กำหนดใช้ทำให้จีนถึงต้องประกาศ ไม่ให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐใช้ Apple เช่นเดียวกัน ต่อกรตาต่อตาฟันต่อฟัน กระทบบริษัทใหญ่ Apple ที่ครองตลาดในจีนอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เหมือนกับที่กำลังจะหาพันธมิตรอย่างอินเดีย ย้าย supply chain ทุกอย่างไปเวียดนามกับอินเดียที่จะสร้างชิป และข้อตกลงในเมื่อสมัย โจไบเดนสมัยโอบามานะครับ ผมจำได้เกือบ สิบห้า ปีแล้วที่โจไบเดนกล่าวถึงโมริว่าเป็นผู้ก่อการร้ายเข่นฆ่าชาวอินเดีย แต่ตอนนี้เพราะโมริครองอินเดียมาตลอดสองสมัยและเกือบสิบปี จึงต้องไปญาติดี อินเดียที่ประชุมจับ จี ยี่สิบ อยู่ในวัน เสาร์อาทิตย์นี้คือ เก้า กับ สิบ ได้ประกาศตัวออกมาว่าจะไม่เป็นส่วนหนึ่ง ally ของอเมริกันแน่นอน เราจะเป็นแค่พันธมิตรทางการค้า เหมือนกับออสเตรเลียสมัยทรัมป์ได้อยู่ในควอด มี ออสเตรเลีย อังกฤษ แคนาดาก็แล้วก็อเมริกา กีดกันจีนทุกอย่างตลอดจนโควิดขึ้นมาทำให้ธุรกิจของออสเตรเลียพังทลายลง ตอนนี้ต้องไปญาติดี เพื่อจะให้จีนปลดล็อกเรื่อง lobster เรื่องไวน์และสินค้าแร่ เหมืองแร่ต่างๆ ฉะนั้นนี่แหละครับ ชัดเจนครับ ทุกคนพุ่งเป้าหาธุรกิจการค้า ไม่ต้องการสนใจเกี่ยวกับสงคราม อย่างที่อเมริกาเอายูเครนมาเป็นหลัก และเป็นล่อเป้าเพื่อจะทำลายล้างปูตินรัสเซียที่ครองอำนาจมา ยี่สิบสี่ ปี เหมือนกับสีจิ้นผิงนะครับ มาสมัยที่ สาม แล้ว ทางอเมริกาจะพยายามทำลายล้างสีจิ้นผิงเช่นเดียวกัน เพราะให้อ่อนแอแล้วเขาจะได้ยิ่งใหญ่ ขณะที่ตัวเองนั้นอ่อนแอลงชัดเจนครับ ถึงได้ส่งรัฐมนตรีไปถึง ห้า คนนะครับแอนโทนีบลิงเกนแล้วก็เจเน็ตเยลเลนแล้วก็จอห์นเคอรีแล้วก็จีน่าแล้วก็เฮนรี่คิสซิงเจอร์ที่อายุร้อยปีไปถกกับสีจิ้นผิง ให้ปลดล็อกผ่อนปลนช่วยธุรกิจให้จีนฟื้น ถ้าจีน slow down มันกระทบทั้งอเมริกาและทั่วโลก แต่จีนเขาไม่ได้สนใจหรอกครับ และให้ซื้อพันธบัตรที่จะผลิตออกมานั้น จีนก็ไม่สนใจ เพราะมีอยู่แล้วเกือบแปดแสนล้าน บาทได้ดอลลาร์นั้นจะระบายออกมาเรื่อยๆ ขายหนักแม้แต่ญี่ปุ่นก็ต้องขาย ตะวันออกกลางซาอุดิอาระเบียในสองแสนกว่าล้าน บอนด์นั้นก็ขายออกมาเหลือครึ่งหนึ่งแล้วล่ะครับ ชัดเจนครับทุกคนระบายบอนด์ดอลลาร์ออกมา ถือสกุลเงินอื่น ถือสกุลทองคำและถอนเงินออกมาจากอเมริกาเพื่อไม่ให้ถูก boycott sanction อย่างที่รัสเซียโดนยึดไป สามแสนล้าน จีนก็จะทำแบบนี้ลักษณะเดียวกัน นี่แหละครับคือ geographic ที่ผมชี้ให้ชัดเจน ฉัน fund manager ต่างๆ ถึงเห็นแล้วอเมริกา recession แน่นอน ยังไงต้องลดดอกเบี้ยในกลางปีหน้า สิ้นปีนี้เงินเฟ้อขึ้นมาจากน้ำมัน commodity เพราะทะเลดำถูกปิดโดยรัสเซีย นี่คือภาพรวมของ geographic ชัดเจนจะเห็น asset allocation ไหลบ่าเข้ามา emerging market โดยเฉพาะพุ่งเป้าในปีหน้าจีนแน่ แต่ตอนนี้overweight ในอินเดีย ในญี่ปุ่น ในเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวัน สุดท้ายแล้วครับ ยังไงก็ต้องมา South China Sea ทั้ง South อาเซียนทั้งหมด ซึ่งมีไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลโถมเข้ามาลงทุนแน่นอน ฉะนั้นเป็นจังหวะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ไม่มีอะไรใหม่ รอรัฐบาลแถลงนโยบายวันจันทร์อังคารที่จะถึงนี้ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วเริ่ม operate กระตุ้นเศรษฐกิจเลยลดค่าไฟค่าน้ำมันจะกระตุ้นอย่างดี แล้วก็เริ่มปริมาณ ซึ่งตอนนี้ทุกคนทั่วโลกเจอ flooding หมดฝนตกน้ำท่วมไปหมด นี่คือมาตรการต้องกระตุ้นทั้งนั้น เชิญชวนนะครับ ทุกคนต้องปรับพอร์ตเป็นจังหวะแล้วครับ เหมือนกับ global trend hedge fund เขาอยู่ใน crash เพราะว่าน้ำมันมันสูงขึ้นสร้างดอกเทรนด์ของ inflation ดอกเบี้ยอาจจะเฟดจะขึ้นครั้งสุดท้ายหรือไม่ทำให้ดอลลาร์ทะลุไปร้อยห้าทำให้เงินภูมิภาคอ่อนแอหมด จีนอ่อนแอหยวน ในรอบ สิบหก ปี นี่คือภาพรวมของภาวะเศรษฐกิจโลก แม้แต่ไทยเงินบาทอยู่ที่ สาม สิบห้าจุดหกเจ็ด เข้าไปละ นี่คือเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นเงินไหลบ่าเข้ามาลงทุนเป็นจังหวะครับ pick up หุ้นให้ดีนะครับ ด้านสินเชื่อบิตคอยที่จะต้องใช้เรื่องบล็อกเชนนั้น ห้าแสนห้าหมื่น ล้านจะกู้หรือไม่กู้ต้องมาดูต่อไปยังไงซะแบงก์ก็ได้ประโยชน์แน่ครับ บี บี แอล เอส ซี บี K-Bank กรุงไทยแล้วก็ ที ที บี Tisco เค เค ขณะเดียวกันกลุ่มที่ supply chain ที่ขาดแคลนของโลกและแข่งขันกันสูงก็คือชิปเซมิคอนดักเตอร์ เอ ไอ เทคโนโลยีทุกคนซื้อ Big Tech ของอเมริกาของไทยเราก็จังหวะแล้วครับ Hana Delta Qualcomm K เค ซี อี เป็นจังหวะซื้อ และอุตสาหกรรม อี วี ก็เป็นจังหวะ correction ซื้อเข้าไปทั้ง อี เอ ทุกอย่างอยู่ที่ earning result จำขึ้น นี่คือภาพรวมของธุรกิจต่างๆ เป็น growth potential เลือกระหว่าง growth stock กับ value stock value stock ก็คือน้ำมัน สวิงกลับขึ้นมา เพราะ shortage และการ supply มาจากอะไรครับ tourist ท่องเที่ยวจีนจะเติบโตแกร่งในเริ่มปีหน้าขึ้นหรือไม่ นี่คือทุกคนคาดหวังเลยเก็งกำไรน้ำมันกลับมา เก้าสิบ เหรียญถึง เก้าสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลสิ้นไตรมาส สี่ ถึงไตรมาส หนึ่ง นี่คือภาพรวมของ sector น้ำมันที่ยังโอกาส take profit กันได้ ขณะเดียวกันและ overweight ในกลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์ซะ supply chain ยังขาดอยู่ชัดประเทศไทยนั้นเป็น opportunity แข่งกับอาเซียนทั้งหมดในเรื่องผลิตอุตสาหกรรม อี วี car เราน่าจะเป็น top เบอร์หนึ่งในปี สองพันสามสิบ ทุกคน demand ต้องการสูงมาก ในอีก เจ็ด ปีข้างหน้านะครับ นี่คือชัดเจนครับ sector เหล่านี้แหละครับที่เป็น growth potential คือ healthcare ในเรื่องของ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส ในอุตสาหกรรมชิป supply chain ที่ขาดอยู่ Delta Hana Qualcomm และก็ เค ซี อี เป็นจังหวะ opportunity และอุตสาหกรรม อี วี ที่ผลิตก็คือ อี เอ Next กับ บี วาย ดี ของกลุ่ม อี เอ ทั้งหมด นี่คือภาพรวมอุตสาหกรรมทั้งหมด ส่วน tourist ท่องเที่ยวนั้น consumption consumer เล่นเป็น seasonal เป็นพักๆ นี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับ เป็นจังหวะคอนโซลเพื่อขาขึ้นในไตรมาส สี่ ชนไตรมาส หนึ่ง โอกาสที่จะทดสอบในไตรมาส สี่ เมื่อเงินไหลบ่าเข้ามาเก็บสะสมครั้งสุดท้าย จะทดสอบ หนึ่งหกแปดศูนย์ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จุด สวัสดีครับ